สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆในเพจเพชรดีนะคะ อมูเล็ท ร้านเราอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะ แต่ตอนนี้ เรากำลังจะ เอา เหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ รุ่น ที่ระลึก108ปีนะคะ เอามาให้เพื่อนๆในเพจเนี่ยได้ชมกันนะคะ จะเป็นเนื้อ พิงโกลงยาธงชาตินะคะ ทั้งหมดเนี่ย1ชุดเนี่ย เราเปิดราคาตอนจองอ่ะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณพัน น่าจะอยู่ที่ 1,800 1,900 ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่า วันนี้นะคะ เป็นการ สัมมนาคุณเพื่อนผู้ ในเพจนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีโค้ด นี่ต่อโค้ดนะคะ แล้วก็ number เป็น number 44นะคะ นี่ก็จะเป็นหลวงปู่สุข เหรียญสแตมป์หลวงปู่สุข อันที่สองเป็นเหรียญสแตมป์หลวงพ่อเงิน คุ้มมากค่ะ คุ้มมาก 999 บูชาเนี่ยคุ้มมาก แล้วก็เป็นโค้ดเดียวกัน number เดียวกันนะคะ พิธีเนี่ยแสนดี พิธีแบบเข้มขลังมากนะคะ สร้าง ที่ ชุมพรนะคะ วัด เป็นวัดที่ชุมพรเลยนะคะ เป็นวัดเขตอุดมศักดิ์นะคะ วนารามนะคะ อันนี้ก็จะเป็น พ่อกรมนะคะ พ่อกรมกรมหลวงชุมพรของเรานี่เองนะคะ เนี่ยค่ะ ดูค่ะ ข้างหลังก็มีโค้ด มี number แล้ว number ก็44 บวกกันก็ได้8นะคะ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นเหรียญเม็ดแตงของพ่อกรมนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นพระปิดตา นะคะ ดีมาก คุ้มมากค่ะ พิธีก็ดี แล้วก็อีกเหรียญค่ะ เป็นเหรียญของเสด็จพ่อพระปิยมหาราชานะคะ ซึ่งเป็นพระบิดาของกรมหลวงชุมพรนะคะ ด้านหลังก็มีพระยัน แต่ละพระยันเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละของแต่ละพระองค์อะค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจ เพื่อนๆก็ inbox มาเลยนะคะ รับประกันความแท้ค่ะ เป็นเหรียญสแตมป์ที่ระลึก108ปี องค์บิดาทหารไทยนะคะ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ รุ่นรักชาติสามัคคี วัดเขตอุดมศักดิ์วนารามนะคะ ที่หาดทรายรีม อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะ เพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆค่ะ คุ้มมากๆ เราเปิดราคาให้เป็นราคา ถูกมาก เป็นราคาสมนาคุณนะคะ เนี่ยค่ะ พร้อมส่งด้วยนะคะ เพื่อนๆ พร้อมส่งด้วยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ ทาง inbox มาได้ค่ะ เพชรดีเดอะมอลล์บางกะปินะคะ สวัสดีค่ะ